ปั้นดินเบาจ้ะทุกคน
ว่าแมน
ปั้นหมีหมีหมีแม่สิพาปั้นหมีเด้อ ปั้นกลมๆก่อนลูก
เอา เอา
ปั้นหัวก่อน
แต่ให้ทำมันไม่เป็น
ปั้นตัวน้อยๆพอ
หวาน หวานหวานเป็นเป็น
มา
หวาน
จกมาให้แม่เนี่ย
หวาน เป็นวะ
นี่
แมนหวาน
แล้วก็ปั้นโต
ไม่หวาน เอ้ยไม่หวานจะจุง แม่สิว่าขนมมันนี่ ขนมมันนี่โคตรแซ่บเลยไข่มุกเคยซื้อมาให้กินจากน้องพ่อ
ปั้นแขน ปั้นขา
ใส่เอกบตั้งกล้องอยู่ใส่
นี่เด้
ทำให้หน่อย
เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมือออก ปั้นขา ปั้นแขน ปั้นขาแล้วนี่ นี่
ทำไม่เป็นแล้ว
<coughs>
สาคือไหนแท้ ผมก็ปั่น ผมก็ปั่นพอดีลองดู
ปั้นลากเอาตัว
แต่ก็ปั่นเอาสา
นี่แขน
เอาโนใส่ดู
ยากบขนมอีหยังมีที่ยากบปั้นให้
ก็ปั่นนี้ไปก็ปั่นกันดี
ใส่ ขนมอิหยัง
ผู้ดีดู
ขนมอะไรจ๊ะ ขา นี่
กระติก
ให้ใส่เก่าบ่นี่หวาน
ใส่หยัง
บ่ต้องใส่แม่นบ่
เขาเจ้าใส่วิธีเฮ็ดนั่นบ่
เออ วิธีเวลาติดแขนติดขาแหม มันหลุดบ่เอา
เอาคันมันหลุดเอาก็ใส่น้ำ
บ่ บ่เคยปั้นจักเทื่อเนาะ แล้วก็เฮ็ดหูเลยลูก
มันก็ติดได้คือเก่าก่อนเลย
แม่ทำให้หน่อยนะ
จ้ะ
นี่นี่นี่
มีหู
ปากเยอะๆขาวเลย ที่บอกว่าปั่น สาสี ปั่นเป็นบ่เป็น มีสีอย่างแรก สีขาว
นี่ไงลูก
สีดำเหรอ ถ้าสีดำก็ประการเลย เออนั่นแหละ
หมี หมี เดี๋ยวใส่ตาใส่จมูกก่อน
ก็ปั้น จะเลยน้ำไผ่เลยครับเดี๋ยวนะ ป้า
นี่ปั้นกลมๆสิลูก
ป้าป้า
ปั้นคือแม่เฮ็ดนี่ ใส่จมูก
ทำให้หน่อย
จะเลยน้ำไผ่
ใส่ท้อง
ไม่สวยเหลือ
ท้อง ท้องสีขาว
อหย่างสาอหย่าง สอเสือ เขาอีจี เนี่ยโซอาสาเลยล่ะ
ตาสีแบบ
อ่านบ่ออกเนาะ แบบนี้ก็คือซอเสือ
ตาไม่ได้น้อง
สอนฤาษีเลย อย่างนี้มือเต่า
ทำไม่หน่อย
นี่ดิแม่ก็เฮ็ดให้อยู่นี่ดิ
ก็อีหลี ที่ซอเสือ เออมีหยังกระสร้างเขามีเสือ
<coughs>
มีหยังกระสร้างเขาบ่มีเสือเสือ ชื่อว่า มีตัวยังไง
อ้าว เสร็จละ
กระติกน้ำบ่ล่ะ มันมาได้ตังสันมีโตมีเงินนะ มีมาไปบอก
ในน้ำ
สวยบ่
ป้า น้ำที่หนูเอามาจากบ้านอยู่ในรถหนูไหน
หนูสีวาดอันใดสีเฮ็ดอันใดภาษาเจ๊จังไหนล่ะอีปู
หาย
น้ำมันที่ซื้อมัน
สิเฮ็ดทรงบ่ได้
นะ
อยู่ในหน้ารถแม่
คนนี้ได้สองอันทุกคนนี้โบ
ไม่นะ
สาเฮ็ดได้
นี่เปิดประตูปลาเลยเข้าไปเลย
หนึ่งสองสามสี่
นี่ตรงนี้เหรอ
อืมข้ามต้องไปเอา
คนนี้สามอันทุกคน
วางอยู่หน้ารถแม่เห็นไหม
หวานมาเบิ่งหมีหวาน
โอ้ยขี้เหรอ
ฮะ
มาเบิ่งหมี
โอ้ เย็นเย็นเหรอไม่ได้เอามาบ้างลืม
หล่าบ่ได้ยินบ่กำปั้นว่าอยู่
น้ำเย็นเย็นไว้ตัว
เดี๋ยวล่ะมีอยู่
ใช่
อยู่หั่นล่ะ
อยู่ในรถนั่นแหละลูก
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่ตรงเบาะนั่งลูกไหม
ฟังคืนวันฝันเป็นประหลาดนะฝันว่าโยม
นี่หวานหมีมาเบิ่งหมี
ฝันว่าเจ้าเดินเคียงข้างเฮา
มันหลุดด้วยนี่มันติดไปอยู่ด้วยนี่ เสร็จแล้วจ้าหมี น่ารักมาก หวาน
แค่แบบอะ
<laughs> แค่แบะไข่มุกได้นี่ไข่มุกมาแค่แบะ แค่แบะแค่แบะนี่เห็นบ่งามบ่
น้ำ
ตาหัก น่ะตาหักเอาวะ แล้วก็อีหยังอีก
วาดรูปเต่าเป็น